สวัสดีครับ <coughs> รายงานจากสนามเขาพลองสเตเดี้ยมจังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้เชียงรายเจอกับ Chainat FC นะครับชี้ชะตา อันดับ 13 นะครับว่าเราจะหนีตกชั้นได้หรือเปล่านะครับชมบรรยากาศกองเชียร์ของเชียงรายกันดีกว่านะครับอ้าวไปไหนกันแล้วนะ ชมบรรยากาศกองเชียร์ของเชียงรายนะครับ มีเด็กมาด้วย
ไอ้บอมไอ้บอมคู่เลย คู่
ฝั่งทีมเยือนจะมีบล็อกกั้นนะครับขวางระหว่างทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ
ว่ามาเลย
โอ้โอ้ยิ้มหน่อยใครเอ่ย
เดี๋ยวเบา
รอบสนาม วิวสวยนะครับที่นี่
สวัสดีแฟนแมนยูทั้งหลายครับ
นกเงือกนกเงือกนกเงือก นกเงือกนกเงือก เว้ยนกเงือกมานกเงือกมา